แฟนหนูอายุ 23 ปี คิดว่าไม่น่าจะมีโรคประจำตัวนะคะ เราอยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้วค่ะ ช่วงแรกๆเนี่ยน้องชายของเขาก็ปกติดีค่ะ แต่ช่วงหลังๆเนี่ยตอนจับเนี่ยมันก็แข็งตัวดี แต่พอใส่ถุงยางอนามัยนะคะ ก็อ่อนตัวคือไม่แข็งเลยค่ะ หรือบางทีไม่ใส่ถุงยาง แต่พอจะมีเพศสัมพันธ์ก็อ่อนตัวลงทุกทีเลยนะคะ แบบนี้มีวิธีแก้ไขไหม ตอนนี้หนูอายุ 20 ปี ส่วนแฟนหนุ่มเนี่ย 23 นะคะ
20 กับ 23 ปีถ้าอยู่กันมานานก็อาจจะเกิดภาวะนี้ได้นะคะ
อืม
ภาวะอ่อนตัว
อืม
นะคะ เมื่อมีเพศสัมพันธ์จริงๆแล้วจะเป็นภาวะทางจิตใจมากกว่าร่างกาย เพราะร่างกายเรียกว่ายังมีฮอร์โมนเพศชายพอเพียงนะคะ
ค่ะ
อาจจะเกิดจากความเครียด ความเคยชิน ความไม่พอใจ ไม่มีความสุขในขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งนะคะ ทำให้เกิดอวัยวะเพศอ่อนตัวนะคะ อันนี้ก็ต้องไปหาสาเหตุนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ดูว่าเขามีความเครียดอะไรไหมนะคะ เวลามีเพศสัมพันธ์เรามีเวลาพักผ่อนเพียงพอไหมนะคะ มีการลมเล้าเพียงพอไหม
อืม
มีการเปลี่ยนบรรยากาศไหมนะคะ
ค่ะ
หรือว่าตัวเราเองมีรูปร่างเปลี่ยนแปลงไหม เช่นอ้วนมากขึ้น มีกลิ่น โอมีชวลีเคยเจอคนไข้มาบอกว่าเวลาสอดใส่แฟนจะอ่อนทันที
อืม
เพราะว่าอวัยวะเพศมีกลิ่น
ค่ะ อ
อ๋อืค่ะ อันนี้ก็ไปตรวจดูเลยนะคะ
ม
เขาบอกว่ามีกลิ่นแล้วทำให้หมดอารมณ์ทันที
ค่ะ
อันนี้ก็ไปตรวจดูว่ามีกลิ่นไหม หรือบางทีฝ่ายชายเห็นว่าฝ่ายหญิงมีตกขาวเยอะ
ค่ะ
นะคะ อันนี้ก็มีปัญหา ตอนนี้ก็เป็นเรื่องของจิตใจมากกว่าเป็นเรื่องของกายนะคะ
อืม
ยกเว้นว่าฝ่ายชายก็มีโรคด้วยกัน เช่นอ้วนมาก
ค่ะ
หรือมีเบาหวานไขมันสูงอะไรก็จะทำให้เกิดอวัยวะเพศอ่อนตัวได้นะคะ
รักคืออะไร